สวัสดีครับท่านที่รักทั้งหลาย วันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ยังคงทวีความรุนแรงและลุกลามไปในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในยามยากเช่นนี้ ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจ ยืนหยัดสู้กับความยากลำบากนี้ วันนี้อาจอ่อนแอ แต่วันหน้าต้องเข้มแข็ง เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตนเอง ทุกสิ่งที่เลวร้ายต้องกลับกลายเป็นดีอย่างแน่นอนครับ วันนี้ผมขอนำเรื่องเทวตาทิสสทักขิณานุโมทนาคาถามากล่าวแสดง เพื่อให้กำลังใจแก่ท่านทั้งหลาย เพิ่มพูนศรัทธาประสาทะให้มีความหนักแน่นในคุณงามความดี ในวิถีแห่งพุทธต่อไป เทวตาทิสสทักขิณานุโมทนาคาถานี้ มาในพระวินัยปิฎกมหามหาวรรค เภสัชขันธ์อันเป็นมนต์สำหรับพระสงฆ์สวดอนุโมทนา ในงานพิธีขึ้นบ้านใหม่เรือนใหม่ เปิดร้านใหม่หรืออาคารใหม่ เฉลิมฉลองอาคารที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ในเวลาที่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วอนุโมทนา ต่อด้วยยถาสัพพี เพื่อความสุขสวัสดีแก่งานพิธีและถิ่นฐาน ตลอดจนเจ้าของบ้านตามความนิยม ความจริงจากการได้เห็นได้ยินของเราในเวลานี้ จนเป็นที่ซึมซาบได้ดีว่า การขึ้นบ้านใหม่เรือนใหม่ก็ดี การเปิดอาคารใหม่ร้านใหม่ก็ดี หรือแม้แต่การย้ายไปอยู่ณที่ใหม่ก็ดี โดยเฉพาะคนไทยชาวพุทธทั่วๆไป นิยมให้มีการทำบุญเลี้ยงพระตามกำลังที่จะพอทำได้ ยิ่งกว่านั้นยังจะให้มีการบูชาเทพยดาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ ถึงจัดตั้งศาลพระภูมิเพื่อเป็นที่เคารพบูชา เชื้อเชิญญาติมิตร คนคุ้นเคยนับถือกัน ตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั้นๆ มาเลี้ยงดูเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือ ทำกันเป็นประเพณีทีเดียว ซึ่งความจริงแล้วก็เป็นการทำชอบ ควรจะใส่ใจทำให้ทั่วๆกัน ในที่นี้ควรจะทราบถึงวิธีทำไว้บ้างเพื่อประดับความรู้ แต่จะกล่าวเฉพาะพิธีที่ผู้ใหญ่นิยมทำกันสำหรับชาวพุทธอย่างเดียว ต่างว่าการขึ้นบ้านใหม่ เรื่องก็มีว่าเมื่อทำความสะอาดสถานที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ถ้านับถือฤกษ์ยาม ก็รีบไปหาฤกษ์หายามเสียก่อน จะได้กำหนดวันเวลา แต่ถ้าไม่นิยมก็กำหนดเอาเอง ดูว่าว่างงานวันไหน ถ้างานมากก็แหวกเวลางาน เอาเวลาใดเวลาหนึ่งตามความเหมาะสม สอง บอกญาติมิตร คนคุ้นเคยเชื้อเชิญคนที่ควรจะไปร่วมงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน และเราผู้เป็นเจ้าของบ้าน สาม นิมนต์พระสงฆ์จำนวนตามที่ประสงค์ แต่ตามความนิยมต้องไม่น้อยกว่าห้ารูป สี่ จัดตั้งโต๊ะตั้งเครื่องบูชา ปูลาดอาสนะสงฆ์สำหรับพระเจริญพระพุทธมนต์ ไว้ให้พร้อม เว้นแต่พระพุทธรูปยังไม่ต้องเอาไปตั้ง ถ้าของเรามีเองสำหรับบูชาประจำบ้าน ก็เชิญมาตั้งไว้ข้างล่างก่อน รอจนกว่าจะได้ฤกษ์หรือจนกว่าจะถึงเวลา คือถึงเวลาที่พระสงฆ์มาพร้อมกันแล้วตามความเหมาะสม ห้า เมื่อพระสงฆ์มานั่งยังอาสนะพร้อมดีแล้ว เจ้าของบ้านควรจะหาผู้ใหญ่ หรือคนที่มั่นในศีลธรรมสักคนหนึ่ง เชิญพระพุทธรูปประจำบ้านของเราจากที่พักขึ้นบนเรือน ไปตั้งยังโต๊ะที่จัดสักการะเอาไว้ สำหรับสวดมนต์ เจ้าของบ้านทั้งสามีภรรยาบุตรธิดา ก็เดินตามผู้เชิญพระพุทธรูปไป แปลว่า เดินตามพระ ในขณะที่พระสงฆ์ได้พร้อมกันเจริญเมตตาจิต สวดชัยมงคลคาถาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้าน เมื่อตั้งพระพุทธรูปแล้วเจ้าของบ้าน พึงเข้าไปที่หน้าโต๊ะพระจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ถ้าพระยังสวดชยันโตไม่จบ ก็พึงนั่งฟังสวดด้วยคารวะไปจนจบ ตอนนั้นก็เริ่มรับศีลฟังสวดมนต์ต่อไป ในขณะที่ฟังสวด ถ้านิยมบูชาพระภูมิเจ้าที่ ก็พึงปลีกเวลาไปจุดธูปเทียนบูชาพระภูมิเสียก่อน แล้วจึงมาฟังสวดมนต์สืบไปจนจบ ถ้าสวดเช้าฉันเช้า หรือสวดก่อนเพลแล้วฉันเพล หรือสวดเย็นฉันเช้าก็ตาม เมื่อฉันเสร็จแล้วถวายเครื่องสักการะไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา สวดเทวตาทิสสทักขิณานุโมทนาคาถา เจ้าของบ้านกรวดน้ำอุทิศบุญแก่หมู่ญาติและเทวดา ตลอดเจ้าที่เจ้าทาง ตอนนั้นพึงให้พระสงฆ์ผู้เป็นประธานประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เจ้าบ้านและบุตรหลาน ประพรมบ้านเรือนและเจิมประตูเรือน ประตูห้อง ด้วยแป้งกระแจะจัน และประพรมด้วยของหอมเพื่อความเป็นสิริมงคล เรื่องการย้ายถิ่นที่อยู่ใหม่ก็ดี ขึ้นบ้านใหม่ก็ดี ในส่วนพระสงฆ์ก็ปรากฏว่านิยมทำกัน เช่นการย้ายพระจากวัดนี้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดโน้น ที่สุดแม้ย้ายจากคณะนี้ไปอยู่คณะโน้นภายในวัดเดียวกันก็นิยมทำ ที่มีกำลังน้อยก็ทำแต่น้อย แต่ก็พยายามรักษาพิธีนี้ไว้ ในส่วนพระปรากฏว่ายังมีเพิ่มการอัญเชิญหนังสือเทศนา พระไตรปิฎกปัง ใส่โตกหรือตะลุ่ม หรือพานยกตามพระพุทธรูปไปเป็นอันดับสอง จึงถึงพระสงฆ์องค์สำคัญในการนี้ ถ้าย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสยังกำหนดให้มีพระสงฆ์ติดตามไปด้วยอีกสี่รูป เป็นอย่างต่ำ เมื่อได้ไปร่วมพิธีงานเช่นนี้แล้ว และพิจารณาโดยถ้วนถี่ จะเห็นว่าเป็นประโยชน์ดี น่ารักษาบำรุงไว้เป็นเนติสืบไป สำหรับคนไทย ความจริงงานขึ้นบ้านใหม่เรือนใหม่ เปิดร้านโรงใหม่ ก็ร่วมอยู่ในการเฉลิมฉลองบ้านเรือน และความสำเร็จของความตั้งใจ เพื่อความเป็นหลักฐานมั่นคงของเจ้าของร้านนั่นเอง การทำบุญในเรื่องการฉลองบ้านใหม่หรือเรือนใหม่นี้ ก็เป็นเรื่องที่นิยมทำกันมาแต่ปางก่อน ปรากฏในพระไตรปิฎกว่า สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคยเสด็จไปในงานเช่นนี้หลายคราว และได้ทรงตรัสคาถาอนุโมทนาเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาไว้ ซึ่งพระสงฆ์สาวกก็ได้ดำเนินตามรอยพระยุคลบาท สืบมาจนทุกวันนี้ จะขอนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องมีอยู่ว่า สมัยเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่พระวิหารใกล้หมู่บ้านปาตาลี อันเป็นนิคมใหญ่ชายแดนแคว้นมคธรัฐ ในราตรีหนึ่ง ทรงแสดงธรรมแก่บรรดาอุบาสก ชาวบ้านปาตาลีให้อุบาสกเหล่านั้น ได้เลื่อมใสอาถรรพ์ในการพระศาสนา ร่าเริงสดชื่นในธรรม ล่วงเวลาไปถึงสี่ทุ่ม จึงได้ทรงเตือนให้อุบาสกเหล่านั้นได้รู้ตัวว่า สมควรหมดเวลาหยุดการเฝ้าได้แล้ว อุบาสกทั้งหลายรับพระโอวาทโดยคารวะลุกจากที่นั่ง ทำประทักษิณแล้วก็กลับไป ครั้นอุบาสกเหล่านั้นกลับไปไม่นาน พระองค์ก็เสด็จเข้าประทับในสุญญาคารเรือนว่าง สงัดปราศจากการรบกวน มีความสงบสุขทุกประการ ประจวบในเวลานั้นเป็นเวลาที่มหาอมาตย์แห่งพระนครราชคฤห์แคว้นมคธสองนาย คือสุนีทะหนึ่ง วัสกาละหนึ่ง รับพระราชโองการของพระเจ้าพิมพิสารมหาราช ให้ออกมาดำเนินการสร้างนิคมปาตรี ให้เป็นเมือง ด้วยอยู่ในสถานเป็นทำเลที่เหมาะสมแก่ชัยภูมิของการตั้งเมืองมาก เพื่อตัดกำลังราชสกุลวัชชี พระนครไผ่สาลี อันเป็นรัฐหนึ่งซึ่งรุ่งเรืองในสมัยนั้น เพราะมีอาณาเขตติดต่อกัน ในเวลาใกล้รุ่งของราตรีนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จลุกขึ้นตรวจดูเวไนยสัตว์ ผู้ที่ควรจะได้รับอมตะธรรม ซึ่งพระองค์จะพึงทรงพระเมตตาประทาน ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ได้ทรงเห็นเทพยดาในในภูมิประเทศนั้นทั้งมวล มีความยินดีพอใจ ให้ที่นั้นปลูกสร้างได้ ทุกสิ่งตามประสงค์ เป็นเสมือนท่านสุนีทะและวัสการะมหามาตย์ได้รับเทวบัญชาของท้าวสักกะเทวราช ซึ่งทรงพอพระทัยประทานให้ รุ่งขึ้นทรงรับสั่งพระอานนทเถระเจ้า ประหนึ่งว่าทรงพยากรณ์ให้ปรากฏการไว้ว่า อานนท์นครปาตรีบุตรที่มหามาตย์สุนีทะ และมหามาตย์วัสการะสร้างนี้ เมื่อปัจฉิมรุ่งราตรีอรุโณทัย ตถาคตได้เห็นเทพยดาทั้งหลาย ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยมีความยินดี พอใจยอมให้ที่นั้นปลูกสร้างตามความประสงค์ อานนท์ต่อไปเมื่อหน้า นครปาตรีบุตรนี้จะเป็นหัวเมืองเอก จะเป็นทำเลที่ประชุมแหล่งการค้า จะเป็นที่อยู่ของอารยชน และพ่อค้าวานิชนานาชาติจักมาประชุมประกอบอาชีพ ปาตรีบุตรนครจักถาวรรุ่งเรืองเป็นยอดเมืองในภายหน้า อานนท์แม้อันตรายใดๆในภายนอก ก็จะไม่เกิดแก่ปาตรีบุตร นอกจากภัยสามประการคือ อัคคีภัยหนึ่ง อุทกภัยหนึ่ง และที่สำคัญคือภัยจากการแตกร้าวกันเอง ภายในของผู้ครองนคร พุทธพยากรณ์นี้นอกจากจะทราบทั่วกันในหมู่พระสงฆ์สาวกแล้ว น่าที่จะร่วงรู้ไปถึงมหาอมาตย์ผู้สร้างนครปาตรีบุตรและชาวเมืองเป็นแม่นมั่น ครั้นสร้างนครเสร็จแล้ว ท่านมหาอมาตย์สุนีทะและวัสกาละ ได้อาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระสงฆ์ไปในงานเข้าเมืองใหม่ เป็นการฉลองสมโภชนครใหม่ ตามวิสัยของคนรักเคารพนับถือเทวดา ก็ทำการบวงสรวงบูชาสักการะเทวดาฟ้าดินนานาประการ ถวายอาหารอันประณีตอังคาสพระสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครั้นเสด็จพระกิจแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคาถาอนุโมทนา มีคำเริ่มต้นว่า ยัสมิงปเดเซเป็นอาทิ ซึ่งมีใจความของอนุโมทนากถานั้นว่า ปกติของคนที่เป็นบัณฑิต ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใด ถิ่นใดย่อมเลี้ยงดูสมณะผู้ประพฤติพรหมจรรย์ มีศีลาจารวัตรบำเพ็ญบุญอุทิศให้แก่เทวดา บูชาสักการะเทพเจ้าในถิ่นนั้น เพราะธรรมดาผู้ที่ได้รับบูชาย่อมบูชาตอบ ผู้ได้รับการยกย่องนับถือย่อมยกย่องนับถือตอบ ต่อไปย่อมตามอนุเคราะห์ผู้นั้นให้ปลอดภัย ได้สุขเหมือนมารดาเลี้ยงบุตรที่เกิดจากอุทร อันหนึ่งคนที่เทวดาอนุเคราะห์แล้วย่อมประสบกิจการที่เจริญตลอดไป ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอนุโมทนาแก่ท่านมหามาตย์สุนีทะและวัสกาละแล้ว ก็เสด็จกลับ จึงท่านมหามาตย์ทั้งสองได้ติดตามส่งเสด็จ ด้วยคารวะอย่างใกล้ชิด โดยตั้งใจกันไว้ว่า ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกทางประตูใด จะให้ชื่อประตูนั้นว่าประตูโคตมะ และเสด็จข้ามแม่น้ำคงคาหน้าเมืองโดยท่าใด จะให้ชื่อท่าน้ำนั้นว่าท่าโคตมะ เพื่อเป็นมงคลแก่ประตูและท่าน้ำ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากนครปาตลีบุตร ประทับยืนอยู่ที่ท่าน้ำแม่น้ำคงคา ซึ่งในสมัยนั้นมีน้ำมาก เต็มเปี่ยมหลากนอง ไปทั่วบริเวณ กาเกาะอยู่ริมฝั่งก็ดื่มกินได้ ทรงทอดพระเนตรเห็นคนจัดแจงเรือ เตรียมข้าม แต่ไม่ทันการที่จะจัดเรือแพ จะสำเร็จเรียบร้อย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พลันอันตรธานหายไปในที่นั้น ไปปรากฏพระ กายอยู่ที่ฝั่งโน้น ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ชั่วลัดนิ้วมือเดียว พร้อมภิกษุสงฆ์ พร้อมกับเปล่งพระคาถาอุทานว่า เยตรันติ อันนะวังสรังเป็นอาทิ ความว่าคนจะข้ามแม่น้ำข้ามทะเล ก็ทำสะพานข้ามหรือใช้เรือข้าม ส่วนคนมีปัญญาแม้จะไม่ใช้เรือแพก็สามารถข้ามได้เหมือนกัน ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปแล้ว ท่านมหาอำมาตย์จึงขนานนามประตูพระนคร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกว่า โคตมะทวาร ประตูโคตมะ และขนานนามท่าน้ำนั้นว่าโคตมะติฏฐะ ท่าโคตมะ ตามความประสงค์ที่ตั้งไว้แต่แรก เมืองปาตลีบุตรนี้ต่อมาภายหลังเจริญรุ่งเรืองมาก ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระนครหลวงแห่งมคธรัฐ ในรัชกาลกษัตริย์โมริยะ สมัยอโศกมหาราชเป็นผู้เรืองอำนาจโดยธรรม ปกครองนครสมจริงดังพุทธพยากรณ์ โดยอนาคตังสยาน ซึ่งตรัสประทานไว้ เป็นที่รู้แจ้งชัดกันทั่วไปในหมู่นักปราชญ์ราชบัณฑิต ทั้งคฤหัสถ์บรรพชิต พากันนิยมในพระพุทธภาษิตบทนี้ ทั้งมีความยินดีพอใจในการนำมาใช้สวดอนุโมทนา ในงานพิธีขึ้นบ้านใหม่เรือนใหม่ เปิดร้านใหม่อาคารใหม่ ตลอดถึงเฉลิมฉลองสมโภชสถานที่ซึ่งสร้างสำเร็จแล้ว เพื่อเป็นสิริมงคล ตามเยี่ยงอย่างในเรื่องเบื้องต้นที่นำมากล่าว ขออานุภาพคาถาพุทธพยากรณ์อันศักดิ์สิทธิ์ จงเป็นผลสำฤทธิ์อำนวยสุขสวัสดิ์แก่มวลพุทธบริษัท ตามควรแก่วิสัยในการในกุศล ขอยุติความตามยุบลแห่งเทวตาทิสทักขิณานุโมทนาคาถาแต่เพียงแค่นี้ ความโดยย่อที่นำมากล่าวในที่นี้ตามสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้จึงขอกล่าวคำลากับท่านทั้งหลายว่า สวัสดี